ทักทายสบายดีจ้า สบายดี เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนที่ติดตามเขาเบิ่งเขาชม ทั้งส่องป้าเม้า เสียงกับยังบ่คืนอยู่นายเสียงเด้ ลูกคอนี่ดับ
ไปดี
ลูกคอกระเถาไปกับคนแหละ ว่าสิ ว่าสิฝึกห้องเพลงอยู่เลยบ่ได้หนาได้ลัง
โอ้ยถ้าฝึกห้องเพลงมันค่อยสิฝึกให้
ย่าน
อยากอยากให้ลูกคอ
ย่านย่านเขาว่าเผื่อมีงานอะห้องเพลงไผห้องบ่ได้เสียเบียร์ยันว่า
อยากให้ลูกคอ
ก็เลยฝึกไว้ ฮะ
ให้ลูกคอดีในกินมาพริกแห้ง
โอ้ย เฮาอะสิอันเฮ็ดได้เนาะเสียงจังสิคืน
อัน ปีหน้านี่คันบ่ได้เถียงแล้วแม่นเพิ่นบ่เฮ็ดนา
เพิ่นว่า
แม่น
เออ
ต้องจัดให้นักติ
เออจัดแล้วแหละพวกมีเวลานี่นะ
โอ้แอม
หำมือลูกมือ สิเมื่อหน้าน้ำพ่อบ่นี่
คัดเลขไว้ดู คัดเลขไว้
คัดเด้
คัดเลขไว้
คัดเลขลูกคัดแล้ว
เลขวางอยู่หั่นนะ
ใส่
ใส่เกียร์ไว้
แต่เลขหนึ่งไว้เออว่าผมว่าคัดเลข
ใส่เกียร์ไว้ลูกใส่เกียร์ไว้เออ
อืมแท้
อ่าบ่บ่จักเขาว่า บ่จักเขาว่าคัดเลขเนาะมันก็มันว่างอยู่เด้เพิ่นว่า โอ้ยไปสั่งไปลูกไป
เออขี้มูกเน่
ไปสั่งก่อนลูกไปสั่งก่อน
เกียร์ก็เป็นบ่นี่
อืมเป็น มาเวียนอยู่ครับรถก็เป็น
ลูกชายไผก็เฮ็ดคือลูกชายค่อยอยู่บ่
<laughs> เออเพิ่นสิขึ้นปุกอยู่มุมทั้งอันแจ้กับปลานวลทั้งกกมะเกลือผู้บ่
อันแรกมันดอนออกจอกอันบ่อนที่ให้บักยอดดันไว้ปีนั้นเด้
โอ้
แก้มห้วยนั่น
อืมอืมอืม
นั่นแหละ
แค่หวยน้อยนะ
เฮ็ดรีสอร์ทอยู่หั่นให้พวกนั้นนั้น
<laughs>
ให้พวกนั้นไปเช่าอยู่แถวนั้น
กระท่อมทำใจวะ
ยืดได้คนเช่า เพราะว่าเป็นมานั่นเนาะไหมไฟเมาไฟไหม้เนาะ
อยู่ฝั่งเบื้องนะได้ฮะเนาะ มันเหมาะเจาะบ่
ติดห้วยแล้วมันเหมาะอยู่
อยู่ ติดห้วยหักฝั่งเบื้องนั่น
บ่ฝั่งนี้แหละ
บ่บ่ได้ขวมห้องไปบ่เออคืออยู่สะฝั่ง ฝั่งเบื้องอันทั้งอันหน้าทั้งข้างพายน่ะบ่
กบเกลือนั่นแหละ
เออ
ฝั่งมันมีดอนออกจอกลงแดดนั่นเด้
อืม
ให้บางยอดดันไว้มา มันอะไรดี
น้ำบ่ได้ท่วมติ
บ่บ่ท่วม
สิไปปลุกเทียงหน้า
คือ
บ่าวบอยก็ออกไปปลุกคือกันได้
ไปคือกันบ่
ปลุกไปแต่ว่านนี่ ไปปลุกสางอันเมียนเขาอันน่ะสางเก็บเขา เก็บเขาเป็นหมัดน่ะ
มีอะไรก็ไม่มี
ฝนตกมาเลยยากมันบ่มีหม่องเก็บ เฮาคือกันและเขาจนออกงอกปีน่ะจนหาย <laughs> รถปั่นผัดอึดเนาะปีนะ จนหายย้อนเขาจนออกงอกเขาตัวมือนั่นละมือนี่ เฮาอันผ่าตั้งโป๊กมันก็บ่อยู่ ฝนมันแห้งเด้กองเขาปัดกองเขาอยู่อัน อยู่ทุ่งนา เฮาก็อยากได้อยู่มันหักยังบ่ได้ สางเก็บเขานะ มันจะง่าย
มีก็ดี
เออแบบ ง่ายก็แม่นบ่ง่ายก็แม่นมันจังกันฝนได้หั่นนะ
คือว่าสำหรับแนวฟ้าก็บ่ได้ฮ้อนปานใด
แม่นแบบเฮากับคันรถเขาบ่ว่างเฮาก็อุ่นใจแน่ ฝนตกก็ได้ มันต้องมีเสาหกเสาจึงเฮ็ดได้ แล้วก็เครื่องเทิงมันเนาะ เครื่องไม้อีกหกเสาก็
มนุษย์ ถ้ารวมสังกะสอบสังกะสีก็จะแพ้มื้อ
หมื่นกว่าบาทนะบ่ติ่งจะสุว่าแปะหมื่นนะ คือเฮาเฮ็ดนี่มันต้อง
นั่นแหละอย่างว่า
มันต้องหมื่นกว่าบาทอยู่แล้ว เผื่อไม้อีกเด้
ได้ว่า บุกเถียงสามเถียงนี่ เบิกหน้าได้เป็นห้องเปล่าวะ
คือข่อยนี่ข่อยว่าสองหมื่นบ่ติ่ง
โอ้โห พูดอะวังใหญ่ๆนึงโอ้โห
งูยัง
พูดงูสิงบ่งูหยังนี่นะ
เฮ้ย
เอาอีหลีปะ
งูงูยังกะยามันปล่อยมันไปมันหกมันหก
แม่นงูเห่าบ่
อืม
โอ้งูเห่าได้
มันหกปะมันไปโลด กะยามันกะยามัน
งูเห่างูเห่า
อืม
บ่แม่นบ่แม่นงูเห่า บ่แม่นงูเห่า
โอ้
อืม
คืนนี้ใส่ งูเห่า
งูกับไก่มันไก่มันเห็นไก่มันย่านนะงู งูหรือไก่ย่านวะ
ใกล้แล้วยานงู
สิ ไผไปเฮ็ดหยังไว้นะหั่นน่ะ ไผ
เอาไม้ไปทางห้างดู ไม้ยาวๆนะ
เบิ่งเหยียบตะปูได้สิน่ะ
ไฟมันไปได้ มกอยู่นี่มันไม่อย่างน้องย่านเด็กน้อยมาลิ้น
มันก็ย่านคนพอแห้งนะงูกะปบละ
หางงูเห่าส่วนหลายมีแต่งูเห่าถึงอยู่นี่ เห็นบอกอยู่เฮือนนะปีนะอยู่ที่แจะนี่ก็งูเห่า ไม้ก็ ขี้หมูขี้มาก็ให้เขาเรื่อยชั่วที่พอเถียงกับเป็นสี่ห้าพันนะ
ก็แม่นแหละ
สังกะสีอีกได้บัตร
เฮาว่าคันหกเสาซ้ำเฮาเว้านั่น
หมื่นปลาย
เฮาว่าลักสองแล้วนะคือเฮานี่มันมันต้องจ้างสร้างเฮ็ดให้อีกเด้
ว่าเอาดีๆแน่ เอาดีๆแน่กับซ่องคุณแล้ว
สองนะแต่ซ้ำจ้างเขาเฮ็ดเหล้าเนี่ยยังมีแต่ค่าจ้างยังเจ็ดพันเลย ว่าถือได้ห่าห้าหก หกพันเจ็ดพันเลย โอ้ย
ก็พอเฮ็ดอยู่คือว่าหั่นล่ะ
ไว้แต่ก็เฮ็ดมันก็กุ้มถ้าได้ปีเนาะ คันเฮาเฮ็ดแล้วล่ะก็ มันก็พอเฮ็ด
เอาไปเฮ็ดกระเทิบนั้นได้อยู่
อีแม่แล้วแห่ง ใส่
เนาะเสานี่นั่น
สาวอันไหน ได้ได้
พอไปเฮ็ดกระเทิบเถียงนะเฮ็ดกาไฟนะ
ได้ได้ เออได้บ่เป็นหยัง มันสิเป็นหยัง
ถามมื้อเช้านี่ว่าบ่น่าบ่หลังไปสัง
เอาถามก็อันมิตรว่า
สิไปเฮ็ดหานก็สิเก็บไว้เพราะว่า
เออมิแต่ว่าบ่ให้เอามาเฮ็ดทั้งลุ่มซ่าได้ยินแม่เว้าดอกบ่หาน คันไม้เครื่องเทิงน่ะบ่ให้เอาลงลุ่มไม้ไม้ลุ่มบ่ให้เอาขึ้นเทิง เออหักเฮ็ดได้เบิด เออให้อยู่ไผอยู่มัน เราว่า แต่คันเหล้านะห้ามได้ห้ามเอาไปเฮ็ดแนวอื่นเหล้านะ คันไปเฮ็ดคอกงัวคอกควายน่ะได้หมูงัวหมูควาย แต่ไปเฮ็ดหมองเฮาอยู่นี่บ่ได้เที่ยงไห้เที่ยงนา เหล้านะ
ตัวนี้ก็สิเอาขึ้นเทิงมัดตัวนี้ก็สิเอาอยู่ข้างเฮือนละ
อืม ของป้าเด้ไผ่ใหม่ป้ากระสมเอา
เจ้าว่า เท่าไหร่นะเจ้าว่าซื้อนั่น แปดพัน บาทพุ่นน่ะ
ไม่มันก็แม่นแนวมันเลย
ไปแก้เอาอยู่บ้านดง อยู่
มันแพง
ข้างเฮือนนี่
อืม มันบ่ได้ถือได้ไม้เส้นน่ะ
อย่าไปเฮ็ดมันสิไหลนะ
ไม้ยาวแห่งแพง เส้นพันกว่าบาทผู้ไม้ยาวเดี๋ยวนี้ได้อยู่บ่
แมตรหนึ่ง เจ็ดแปดสิบบาทซื้อน้ำบักซื้อน้ำปัดปะตาบ้านดง
ตั้งแต่ป้าซื้อเฮ็ดเฮือนนะข้อซอมันน่ะเส้นละพันสองนะ ไม้ยาวนะมันก็แพงเดี๋ยวนี้บ่ได้ดอกป้าว่ะ
จังว่าโอ้ ปวดหัวคันว่าเรื่องเฮ็ดใหม่
คันไม้สั่นไข่แน่
คันเฮ็ดแล้วแล้วก็แล้ววะความหมาย คันเฮ็ดเทื่อนึงมันก็คุ้มเป็นเส้นพุ่นเนาะ
โอ้ย อีแม่แล้วยังเว้าแล้วว่าเวียกผู้ชายนะมันพอเฮ็ดแล้วว่ะ คันเฮ็ดเฮือนก็เป็นเฮือนกุ้มเท่าได้ปีแล้วว่ะ กูผู้หญิงเต้แล้วว่ะต่ำหูกแต่สมัยตะกี้มันอึดเนาะ เพื่อเค้นผายเพื่อมาเฮ็ดแล้วว่าเฮ็ดผ้าห่มน่วมกะ ตุ้มข้าวเดียวขาดข้าวเดียวขาดแล้วอะ <laughs> แห่งดีลูกเหี่ยวใส่เที่ยวแต่สักเล่าอะขาดไว้เล่าอะ ผู้ชายนี่พ่อเห็ดอีหลีเราเห็ดละกุ้มเป็นมุ่นเป็นมัง แม่เราว่าโอ้ได้
รอไปก่อนบ่
มึงเด้อนี่พิว พิวนี่บ่ได้ตะปูบ่ได้ถอนนี่บังเนี่ย
อืมไม่ได้ถอด
คันตอกสนิทนี่นะ คันสิให้ป้าเว้านี่นะ คลิปนี้พาเบิ่งพาส้มเท่านี้ก่อนพี่น้องจบไว้สำนี้ก่อนเด้อพบกันคลิปหน้า เก็บไม้ไปเฮ็ดเทียงไห้เทียงนา